สวัสดีครับ บ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นสิพาไปเบิ่งน้ำนะครับ เสียงก็อาจสิดังแน่นะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนนะครับ บ่าวจิ้นก็เลยสิพาไปเบิ่งน้ำนะครับ รอบๆ หมู่บ้านนะครับ ว่าน้ำมันขึ้นหลายปานใดแล้วนะครับ ฝนตกนะครับ มื้อนี้วันพระนะครับ วันพระใหญ่ วันอาสาฬหบูชานะครับ ฝนก็สิตกทุกปีนะครับ ถ้าเป็นวันพระ ก็วันพระแล้วก็วันเข้าพรรษานะครับ นี่นะครับ ฝนกำลังตกนะครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ หน้าบ่าวจิ้นก็สิปากซีดๆ นะ <laughs> แน่จักหน่อย เพราะว่าบ่าวจิ้นบ่สบายนะครับ พอดีไปหาหมอมานะครับ อยู่อนามัยนะครับ หมอเขาบอกว่าเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับ ติดเชื้อนะครับ คุณหมอก็ให้ยาให้หยังมาเรียบร้อยนะครับ แน่นอนว่าบ่ได้เป็นโรคโควิดแน่นอนนะครับ เพราะว่าบ่ได้เจ็บคอนะครับ บ่ได้ไอนะครับ แต่รู้สึกว่าสิเจ็บกระเพาะปัสสาวะนะครับ <laughs> สงสัยอั้นฉี่หลายนะครับ เพราะว่าบ่าวจิ้นเคยเป็นมาก่อนนะครับ โรคนี้ เดี๋ยวบ่าวจิ้นสิพาไปเลาะเบิ่งน้ำนะครับ ทางใต้โรงเรียนนะครับ แล้วก็ทางนาลำกลางนะครับ แล้วก็บ่อนสะพานที่ขาดนะครับ นาลำกลางนะครับ ว่าน้ำมันขึ้นหลายหรือยังนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นก็สิไปนาพร้อมนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ลุย บ่าวจิ้นมาฮอดนาแล้วนะครับ นาฮ่องกงบ่าวจิ้นนะครับ นี่ <laughs> มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศฝนตกนะครับ ฝนตกรินนะครับ เสียงกะสิเบาๆ แน่นะครับ มีเสียงฝนแล้วก็เสียงลมนะครับ เสียงกบเสียงเขียดนะครับ เสียงมันกะสิดังแน่จักหน่อยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ นาบ่าวจิ้นมีน้ำแล้วนะครับ นี่ <laughs> น้ำเต็มท่งแล้วนะครับ น้ำฝนตกนะครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืน มื้อนี้ก็ตกเบิดมื้อนะครับ สงสัยพายุเข้านะครับ แต่บ่ฮู้คือกันว่าพายุอีหยังนะครับ บ่าวจิ้นก็บ่ได้ติดตามข่าวเนาะ ไฟก็ดับนะครับ อยู่บ้านไฟก็ดับนะครับ นี่นะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ท้องทุ่งนา <laughs> ดีใจนะครับ ฝนตกมาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ฝนบ่เคยตกเลยนะครับ ตกแต่ค่อยๆ นะครับ ตกบ่แฮงนะครับ น้ำก็แห้ง ก็บ่มีฮอดน้ำนะครับ ในทุ่งนา แต่ตอนนี้น้ำเต็มท่งแล้วนะครับ นี่น้ำเต็มท่งเต็มท่าแล้วนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นพาย่างไปเบิ่งข้างในนะครับ นี่นะครับ ข้างในนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นพาไปเบิ่งข้างในนี่นะครับ นาบ่าวจิ้นน้ำเต็มท่งแล้วนะครับ <laughs> เสียงกบเสียงเขียดก็ร้องดังงุ่มงุ่มง่ำอยู่นะครับ นะครับ ไป ไป ลุย ลมก็แฮงนะครับ เสียงกะดัง เสียงฝนนะครับ นี่นาบ่าวจิ้นนะครับ ก็คือบรรยากาศตามบ้านนอกเฮาเนาะ ถ้าแฟนคลับนะครับ หรือคุณผู้ฟังที่เข้ามาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งคลิป หรือว่าคุณผู้ชมเข้ามาเบิ่งคลิป ก็สิคิดถึงบรรยากาศนะครับ บรรยากาศบ้านนอกจั่งซี้นะครับ ฝนตกเนาะ ตกรินนะครับ นี่ อันนี้ท่งนา ท่งนาที่บ่าวจิ้นดำนะครับ มีน้ำแล้วนะครับ น้ำเต็มท่งแล้วนะครับ ต่อไปก็สิมีน้ำใส่บงใส่เบ็ดแล้วนะครับ น้ำก็สิขึ้นแล้ว ปลาก็สิขึ้นนะครับ แต่น้ำฝนมันมาช้าแหน่จักหน่อย แต่บ่ฮู้ว่าปลามันสิหลายหรือเปล่านะครับ มันแล้งเนาะ นี่นะครับ คือบรรยากาศของทุ่งนาของบ่าวจิ้น นี่นะครับ น้ำเต็มท่งแล้วนะครับ เถียงนาน้อย เสียงกบเสียงเขียดก็สิดังแหน่จักหน่อยนะครับ นี่บักพริกนะครับ นี่พริกเต็มเลยนะครับ นี่ห้องน้ำบ่าวจิ้นนะครับ สร้างแล้วเรียบร้อยนะครับ นะครับ ทุ่งนาที่บ่าวจิ้น โอ้ เปียกเบิดนะครับ ฝนมันสาดนะครับ ฝนสาดเข้า อึบ อุ้ย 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 ลมแฮง ลมแฮง <laughs> ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ นี่ จุดหนึ่งที่บ้านหนองเก่านะครับ หรือบ้านบ่าวจิ้น ที่มาเบิ่งน้ำนะครับ สังเกตน้ำนะครับ ก็คือนาลำกลางนะครับ ตรงสะพานที่ขาดนี่นะครับ เมื่อ 2 ปีที่แล้วหรือ 3 ปีที่แล้วนะครับ บ่าวจิ้นจำบ่ได้คือกันนะครับ สะพานตรงนี้มันขาดนะครับ ขาดนะครับ โอ้ ลมแฮงนะครับ ลมแฮงนะครับ น้ำกำลังมานะครับ <laughs> ฝั่งนี้นะครับ น้ำ นี่นะครับ ถ้าฝนตกแฮงนะครับ หรือว่าน้ำมานะครับ ต้องมาสังเกตบ่อนนี้นะครับ ก็คือบ่อนนาลำกลางนี่นะครับ ว่าตรงนี้เป็นจุดที่รวมน้ำนะครับ แล้วก็ต่ำที่สุดของบ้านหนองเก่านะครับ น้ำกำลังมานะครับ น้ำก็จะไหลมาฮ่องนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้น้ำมันยังไหลลงมาบ่เบิดนะครับ เพราะว่าตรงนี้น้ำส่วนนี้มันไหลลงมาจากภูนะครับ จากภูเขานะครับ ข้างบนนะครับ นี่นะครับ เสียงลมก็สิแฮงนิดนึงนะครับ พอดีฝนตกนำนะครับ นี่บ่าวจิ้นก็มาถ่ายให้เบิ่งนะครับ นี่ตรงสะพานนะครับ นี่ก็คือจุดที่สองนะครับ ที่บ่าวจิ้นมาถ่ายนะครับ หลังจากที่ไปถ่ายอยู่ทุ่งนามาแล้วนะครับ ตรงนี้คือจุดที่สามนะครับ ที่พามาเบิ่งน้ำนะครับ นี่ <laughs> ตรงนี้เป็นน้ำท่วมเลยนะครับ นี่ดำนาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่บ่เห็นข้าวนะครับ น้ำท่วมหมดเลยนะครับ จุดนี้มันจะเป็นจุดที่น้ำมันสิไหลลงมาจากหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านมันก็สิไหลลงมาท้ายบ้านนี่นะครับ ตรงนี้มันก็สิเชื่อมกับไอ้หนองชลประทานนำนะครับ ใกล้ๆหมู่บ้านนะครับ นี่น้ำท่วมเบิดเลยนะครับ น้ำหลายนะครับ ท่วมเบิด อันนี้ดำเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ข้าวบ่เห็นนะครับ <laughs> นี่นะครับ นี่คือจุดที่สามที่บ่าวจิ้นพามาเบิ่งนะครับ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ